สองพันเจ็ดตัว
เอากับสองพันกว่าตัว
กันไล่เบิ่งเถอะแม่เอาสามคูณเก้า
มันบ่ฮอดสิบตัวพัน พันสิบตัวมันกับสามพันเนาะอ่ะ
โอ้ยก็สามตัว
อันนี้มันเก้าตัว
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
เออกับสองพันเจ็ด
เบิ่งหมูหน่อยครับมื้อนี้ครับผม
ป้าจะจังอยู่เป็นเงินหมู
หมูออกลูกใหม่
มัน
มัน
โอ้ย
ดีแล้ว
ออกมันออกจากมือแล้วแม่ใหญ่
แต่ยืม
มันออก เอามันที่สามสิบแม่มันออกอะ
เอาไปเอามาแม่ลูกหลานสองร้อย
รับเบนับเบิง
บ่ได้ถือเงินมา
หมูออก
สามมือบ่
สามมือ
สามมือหรือสี่มือ
เอาทอนมาสามร้อย
ออกวันที่สามสิบครับพี่น้อง
เขาซุ่มนี่
หมูป่า
แม่นตัวสองพันเจ็ด
ออกลูกครับผม เบิ่งแน่นะ
ได้ไปก็จะกะฮอดมือก็มาเอาเนาะ พอดีให้มันกินแค่เดือนเดียวเท่านั้นละบ่ให้มันกินฮอด สองเดือนคือเขาขายตัวสี่ร้อยดอก
ได้จักโตนะของนี่หนึ่ง
แม่ละเก้า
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 เบิ่งมานอนกองกัน
อันนี้แม่หนึ่ง ได้เก้าโตครับพี่น้องครับ
เฮาออกเมื่อหมูเฮา แล่น
อ่า
ชุดนี่งามนี่
ได้เก้าโตได้เก้าโต
มันมันงามตัวของแม่
อันที่คอกคอก
นี่แม่
แต่ยาแล้วเนาะ
คอกทัดไป คอกนี้กับเก้าโตครับพี่น้อง
ทอนมาสาม
เอาสาม
นะ
ทอนมาสามตัวหัวใจพี่น้องสามพันเออ
คอกนี้กับเก้าโตครับ
เอาบักนายนี่เอานี่เอานี่เอานี่
นอนแล้วกิน
ไปเอาเงิน
ใหม่แม่
มาเอาเงิน
แม่กุ้งเอาให้สวัสดีครับเร็ว
ปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก่อนครั
ก่อนเฮ้ยน่ะ
กินนมแล้วนอนแล้วของนี้นะครับ
เฮ้ยบัดยิ้มคนนั่นน่ะ กล้วยคนเขาก็ถามซื้อ
ออกไหมครับพี่น้อง
แต่ว่าบอกยังว่าบอกกันยังว่า
นะฮะ
จะเป่าขายมัน
บอก กันยังว่ากูสิกินน้องกูซื้อมากินน้อง
โอ้ครับผม
อืมน้องกล้วยมัน
กันเลยว่าจังซี่นะ
อ่ะ
แสบเนาะ
ปัญหาเป็นยังจังซื้อหรือว่า
หมูป่า
จักปีแล้ว
แต่ว่า
สองแม่ครับพี่น้องแม่ละเก้าโตนะครับ
ไม่ถาม สิบ่ สิบ่ประมาณสามปีแล้ว
ออกไล่เลี่ยกันเลยนะครับ
ประมาณสองปีสาม
อาอาซื้อตั้งแต่มัน
มันจะปีไม่ตั้งแต่ซื้อขึ้นเขาเขาอยากถาม
พอใหญ่ว่าพี่น้ำคืน
อยู่ อำเภอสามชัยนะครับผม
เออ เจ้าของเราน่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อมื้อนี้ครับพา
เออสี่ปี
อ่ามาเบิง
อาว่าสามปี
ลูกหมูหน่อยนะครับ
เขาขายเราเดี๋ยวมือเขาขาย
ออกใหม่
ขายหมูเสร็จ
เก้าโตนะครับสองแม่ครับผม
ขายหมูน้อย หมูน้อยบักเทิกนั่นแหละซุ้มนั่นแหละบักเทิกนั่นแหละ
โอ้นั่นบอก
แม่ละเก้าโตครับ
เออ
เอาเขาเอาแหลมมาเลยไปกิน
นะ
เอาแหลม
เอาเอาตัวใหญ่ให้เราเลยเห็นไหมเพราะว่าเพราะว่าของลุงต่อยเนาะเอา
โอ้ อืม
เอาเอาเอาซุ้มใหญ่ๆนั่นให้เรา
อืม
สองตัวแล้วก็ตัวนี้น้อยอีกสองตัวเป็นสี่ตัว
เออ
เพราะว่า
หมูของ
คัน
อ่า ของแม่ใหญ่นะครับ
เออขายบางหัน
เพิ่นเป็นคู่นะครับเนาะ
มึงไผมาซื้อกูจะขาย
เลี้ยงหมูป่า
ขายเท่าไหร่
เป็นอาชีพเสริมนะครับผม
ห้าร้อย
ที่ได้หมูตัวหา
นอนแล้วบัดนี้
ว่าไปอีกละ
กระซุ่มเก่าหั่นล่ะแนนกระซุ่มชูซื้อสี่ร้อยห้าสิบนั่นล่ะ ลงลูกลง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 
บอกว่าเพื่อนเขาไม่ได้เสียหัวอาหารมันบอก
ดมกิน
บ่บ่เกลือ
แม่นี่เหลือตัวเดียว
อืม
เอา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 กินนะเอากินนะ ไม่ได้เกลือหัวอาหารเดี๋ยวเนาะ
กินห้ำ
เสียอยู่ด้วยข่อย
เอาตัวเล็กเกลืออยู่เกลือตัวเล็กน่ะนะแต่แต่ว่าตัวใหญ่บ่เกลือ
ตามไปไหนล่ะ
อืม
ตามไปกับ อันนี้เขาเจ้าเป็นหนี้พันโลงคนที่อยู่
นะโอ้พี่
พ่อพันธุ์ได้นั่นล่ะ
พ่อพันธุ์มันหวงลูกมันหวงตัวเมีย
อืม เพิ่นนี่ก็ทับ
ทับแล้ว
อันนี้ ผสมนี่ทับแล้ว
เออผสมผสมแล้ว
อืม
ผสมแล้วครับ
มันเกี่ยวมาเลย ปุ่นมีคนน้องนอนน่ะที่ตุ่มคนเด้อเพิ่น
หวง
ของข่อยบ่แม่นบ่ได้ลูกน้ำมุ้ยน้อง
หวงตัวแม่
ทับแล้วนี่
แลนบุ่มๆเลยเมื่อกี้นี่
ไม่ได้ทำหรอก
พ่อเลย
พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่
อันนี้พ่อพันธุ์ ประจำฟาร์มประจำคอกเลย
น้องถุงเงินอันนี้น้องถุงเงินนี่ถุงเงิน
หายหาย
ที่หน้าหนูเงินก็ได้ลูกแล้ว
บ่หันมันแลนเนาะมันหวง
เอาเอาอยู่บ่หมาน่ะเนื้อเอาเอาอยู่บ่ เนื้อ
โอ้ย
ยายขายสุดๆด้วยหมาน่ะพี่พี่น้องเขาเดียวน่ะกำลังคลอด
โอ้ไม่เอาหรอก
หมาน่ะน้องข้าวเหนียวน่ะน่ะน่ารักจะตาย
ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้นะครับ
เอ้ยนอน
อันนี้มาทับครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
แต่ของเจ้าของบอกอยู่ว่าเสียว่าเสียลูกมันเลยบ่เห็นจักเสีย
นี่แน่ เอาลูกแก้ว
แล้วก็ไปเลี้ยงแม่นสู่ได้ล่ะ
เอาตั้งแต่อัน หนูยุ้ยมันเอาไปเลี้ยงโรงเรียนน่ะแม่ก็ขายได้ขายได้อัน
อืม
เครือละอันออกหลายจังสี่คือกัน
อืม ของข่อยมันออกชุดแรกกันเจ็ดตัว
เนี่ย
หมูจาม
แต่มันบ่ทันได้อีกจักสุดเจ้าเข้าใจบ่
หมูจำ
หมูตาม
ข่อยเงิดบ่
หมูกัน
จะเอานี้โลด
อืม
คันได้ช่วงนี้ไงเอานี้โลด
หมูตัวใหญ่จาม
พามาเบิ่งหมูหน่อยมื้อนี้นะครับ
ข่อยบางสิหรอกข่อยเศร้าเลี้ยงแม่พันธุ์อยู่ดอกแม่นจังน้อยกูเศร้าเลี้ยงแม่พันธุ์กูจะมาหาแต่ไปเลี้ยงขายเอาโลด
บอกว่าหมูข้างล่าง บอก
แม่นอีหลีข่อยก็บอกข่อยข่อยขึ้นข่อยขึ้นแล้วข่อยบอกว่า
ว่า ว่า
อันแม่สิ
ว่า
แม่สิเป็นคนเลี้ยง เป็นคนเพาะแล้วให้ป้าเตี้ยเป็นคนไปหาขาย
อืม
อืมให้ป้าเตี้ยแบบนี้เลยแล้วแต่ป้าเตี้ยสิไปขาย
เอาลูกแก้วไปบ้าน
เอาเลยลูกเอาเลย
เลี้ยงดีโพดเลยบ่ได้ลูก
ไม่ได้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 
<laughs>
มันอ้วนค่ะ
ไม่ได้
อ่าครับพี่น้องครับเอามาให้ชม
บ่แม่นเครื่องของพวกเธอมันสั่นๆเนาะ
รับชมนะครับผม
เว้ย ก็ปอกแป๊กๆเนาะ
อืม อืม
พอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ เอา
คนก็โทรมาถามดีดีเพราะว่าน้องยุ้ยมันเอาลงเฟซแต่แม่
นั่นมันมันดุด ดุดนะ ดมกิน
อืม
หาตอนนี้กำลังหาหมูใส่ช่วงปีใหม่
โอเคครับผมมื้อนี้
เขามาถามสองสามมือแล้ว แต่ว่าบ่ขายมือนี่ก็เลยมีอันหนึงหนูอยู่ว่าแม่สิจงไว้เฮ็ดหยังสองตัวนั่นว่าซั่นไผซื้อก็ขายไป
อืม
มื้อนี้เอาไว้ส่ำ
แม่
ขายโลด
นี้ก่อนนะครับ
มีหน้าที่ผลิตกับผลิต
ขายโลดเจ้ามันมีอยู่แล้วเจ้า